ถ้าคุณกำลังมองหารถพรีเมียมสกูตเตอร์เอาไว้ใช้ขับขี่ในเมืองสักคัน วันนี้ JUST RIDEit มีตัวเลือกมานำเสนอครับ นั่นก็คือ AlphaVolantis HORIZON หนึ่งร้อยห้าสิบ รถพรีเมียมสกูตเตอร์พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ CC หนึ่งสูบ สี่ วาล์ว มาพร้อมรูปลักษณ์ที่สวยงาม การขับขี่ที่คล่องตัวพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้เป็นอย่างดี ขับขี่สนุกควบคุมได้ง่ายทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยน้ำหนักรถที่เบาเพียง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม เบรกได้อย่างมั่นใจด้วยระบบเบรก เอส บี เอส Share Brake System ตอบสนองได้อย่างดี ปลอดภัยและเพียงพอต่อการใช้งาน ที่วางเท้ากว้างขวาง ไม่ติดขา ที่แขวนของตรงกลางสามารถแขวนได้แบบไม่ติดขาเช่นเดียวกัน มาตรวัดความเร็วดิจิตอลสองสไตล์ ครบทุกฟังก์ชันการใช้งาน ระบบไฟส่องสว่างรอบคันเป็นแบบ แอล อี ดี เน้นความปลอดภัยและสวยงาม ทั้งไฟหน้าและไฟท้าย รูปทรงรถสมัยใหม่ หัวใจคาร์บูเรเตอร์ ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก หากเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถหาช่างซ่อมรถทั่วไปที่มีพื้นฐาน ก็สามารถซ่อมได้แบบสบายๆ U-box ขนาดใหญ่ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดข้างได้ โลโก้ AlphaVolantis แบบสามมิติ สวยงาม ที่พักเท้าคนซ้อนแบบปุ่มกดใช้งานง่าย มือไม่เลอะ รองเท้าไม่เปื้อน โช้คหน้าคู่แบบ telescopic หลังแบบสปริงคู่ คอยสปริงปรับได้ห้าระดับ ช่องเก็บของด้านหน้าใช้งานได้สะดวกและสามารถล็อกได้ ยู เอส บี Charger สอง ช่อง สามารถชาร์จ สอง อุปกรณ์ได้พร้อมกัน AlphaVolantis HORIZON หนึ่งร้อยห้าสิบ มีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สี่ สี ได้แก่ สีน้ำเงิน สีดำ สีแดง และสีขาวแบบที่เห็นในคลิปครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook AlphaVolantis ครับ